เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะรายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรพาคุณผู้ฟังไปที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะพูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้นะคะคุณสุวิมลอำไพบุญอยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วคุณส้มนะคะสวัสดีค่ะคุณส้มคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณส้มค่ะจุดเริ่มต้นของการทำการเกษตรเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างก่อนหน้านี้ทำมาก่อนไหมคะหรือว่าทำอาชีพอื่นมาก่อน
อ๋อ ก็ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอาชีพนี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็อยู่สมุทรปราการค่ะเปิดร้านอาหารค่ะ
ค่ะ
เป็นร้านอาหารกลางคืนค่ะแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเอ้ยกลับมาบ้านนะคะมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับทางร้านเนี่ยเขามายึดพื้นที่อะค่ะเหมือนเป็นที่จับจองอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกลับมาบ้านที่ชัยนาทก็เลยพอกลับมาแล้วก็คิดว่าจะหาอะไรทำอะค่ะหาเป็นรายได้เสริมก็เลยลองปลูกผักค่ะปลูกพืชผักสวนครัวปลูกต้นไม้ก็เลยเกิดเป็นความชอบอะค่ะพี่
อ๋อเริ่มต้นจากการปลูกผักก่อนพืชผักสวนครัวทั่วไป
ใช่ค่ะ
นำไว้รับประทานเองแจกจ่ายแล้วก็ขายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นความชอบส่วนตัวในที่สุดก็เริ่มรักงานด้านการเกษตรแล้วอะไรคือจุดพลิกผันจนมาสู่การทำเกษตรในลักษณะของที่ทำอยู่ณปัจจุบันนะคะ
ก็จุดพลิกผันก็ไปเก็บเมล็ดพันธุ์ตามป่าอย่างเงี้ยค่ะพี่ตามวัด
ค่ะ
ก็วันแรกที่เก็บพยุงได้เม็ดพยุงได้ก็ขายได้วันแรกเลย20,000 บาทก็เลยดีใจค่ะ
โอ้
ก็เลย
ไปเก็บเม็ดพะยูงมาขาย
ใช่ค่ะ
ได้ครั้งแรกเลย 20,000 บาท
ใช่ค่ะ
โหเป็นการจุดประกายดีใจแล้วก็เลยเดินเส้นนี้ต่อเลยหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะเมื่อเราเห็นแล้วว่าช่องทางนี้มีรายได้แน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ พอเก็บเมล็ดขายได้ก็ไปหาเก็บเมล็ดพันธุ์ชนิดอื่นนะคะเกี่ยวกับไม้ป่าเศรษฐกิจนะคะอะไรที่หายากๆเราก็หาความรู้แล้วก็หามาเก็บขายอะค่ะ
อืม
แล้วก็ มาเพิ่มเป็นการเพาะต้นกล้าค่ะพี่
ค่ะอันดับแรกนี่คือไปเก็บเมล็ดในป่าก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มขยับขยายเป็นเพาะพันธุ์เอง
ใช่ค่ะ
ค่ะนอกจากพยุงแล้วตอนนั้นเราเริ่มต้นช่วงแรกเป็นพืชชนิดไหนบ้างต้นไม้ชนิดไหนบ้างเป็นพืชเศรษฐกิจ
ส่วนใหญ่จะเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะพี่แล้วก็เป็นพวกผลไม้โบราณผลไม้หายากอะไรประมาณนี้ค่ะที่มัน
มีอะไรบ้างคะผลไม้โบราณ
จะมีเช่นชมพู่น้ำดอกไม้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชมพู่สาแหลก ต้นมะลิค่ะ
ต้นมะลิเป็นลักษณะยังไงคะ
มันจะเป็นลูกคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกระท้อนนะคะพี่แต่เขาจะมีขนนะคะ <laughs> มันเป็นไม้ที่หายากค่ะไม้ให้ร่มเงาอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ขายดีไหมคะ
ค่ะ ขายดีค่ะพี่เป็นไม้หายากค่ะ
ค่ะ โอ้มีทั้งชมพู่น้ำดอกไม้ชมพู่สาแหรกแล้วก็มะริด
ค่ะ
นี่คือผลไม้หายากช่วงนั้นที่เราเริ่มในการจำหน่าย
อ่า ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ มีพืชเศรษฐกิจแล้วมีไม้ผลไม้ไม้ผลโบราณแล้วนอกจากนี้ขยับขยายเป็นอะไรอีกบ้างคะ
ตอนนี้ก็ขยับขยายเป็นพวกว่านมงคลนะคะเป็นไม้ดอกไม้ประดับอะค่ะ
โอ้
ที่หายากๆเหมือนกันนะคะแล้วก็สมุนไพรค่ะ
ค่ะ มีว่านมงคลมีสมุนไพร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่มาสนใจในส่วนของการจำหน่ายว่านมงคลนะคะ
เป็นแรงบันดาลใจก็คือพอเราเริ่มแบบขายว่านมงคลพวกไม้ดอกไม้ประดับคนไทยให้ความสนใจมากอะค่ะผลตอบรับมันดีอะค่ะพี่ก็เลย ลุยเลยอะค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วคะว่านมงคล
ว่านมงคลจริงๆเพิ่งมาเล่นประมาณสัก4 เดือนหลังเองค่ะพี่
โอ้4 เดือนหลังแต่กระแสตอบรับดีมาก
<laughs> ดีค่ะดีค่ะ
ค่ะอยากให้แนะนำคุณผู้ฟังทางบ้านสักนิดนึงค่ะว่าว่านมงคลเนี่ยมีชนิดไหนบ้างเป็นพันธุ์ไหนบ้างแล้วก็ตลาดกำลังต้องการแบบไหนที่สุด
พวกว่านมงคลที่ทางร้านขายอยู่นะคะก็จะเช่นว่านจูงนางค่ะแล้วก็ว่านช้างผสมโขงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ว่านนางคุ้มค่ะแล้วก็เช่น ต้นเข้าพรรษาค่ะพี่
เป็นต้นที่หายากพอสมควรนะคะต้นเข้าพรรษา
ใช่ค่ะแล้วก็ตระกูลเพื่อมันเป็นว่านมงคลเหมือนกันแต่ใบเขาจะออกด่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีผสมไปด้วยพวกไม้ด่างอย่างเงี้ย
ค่ะตอนนี้กำลังกระแสนิยมเลยค่ะพันไม้ด่างนะคะอยากให้แนะนำคุณสมบัติแต่ละชนิดสักนิดนึงในเมื่อเป็นไม้มงคลแบบนี้ค่ะว่าว่านแต่ละชนิดมีคุณสมบัติพิเศษหรือความเฉพาะตัวยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋ออย่างต้นเข้าพรรษาใช่ไหมคะก็จะหายากอะค่ะพี่ต้นเข้าพรรษานี่ก็คือเขาจะออกดอกเฉพาะช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาเท่านั้นนะคะพี่
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะส่วนว่านพญานางคุ้มนี่เป็นว่านที่ปลูกแล้วคุ้มบ้านเกี่ยวกับเรื่องการขายเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะเป็นว่านมงคลก็จุดเด่นก็คิดว่าน่าจะเป็นลายเขามีลวดลายที่สวยงามอะค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ค้าขายที่มีความเชื่อด้านนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ดีมากๆเลยนะคะช่วยเสริมบารมีด้วยนะคะแล้วว่านจูงนางล่ะคะทางความเชื่อถ้าเกิดปลูกไม้มงคลชนิดนี้แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ความเชื่อนะคะก็แล้วแต่คนเชื่อนะคะก็ความเชื่อก็เหมือนถ้าใครปลูกไว้ก็จะให้ความเจริญรุ่งเรืองกับทางบ้านนะคะการค้าขายร่ำรวยอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเหมือนกันค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับธุรกิจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ส่งเสริมเรื่องของการค้าขายทั้งสองชนิดนี้
ใช่ใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นแนะนำอีกไหมคะที่เป็นลักษณะของไม้มงคลแล้วผูกโยงกับความเชื่อของผู้ที่สนใจในด้านนี้
จะเป็น พวกต้นจิกเศรษฐีอะค่ะก็
โอ้
ดอกเขาจะสวยอะค่ะแล้วก็มูลค่าก็ค่อนข้างจะแพงอะค่ะ
ค่ะ
มีเกี่ยวกับเรื่องทางความเชื่อด้านนี้เหมือนกันค่ะปลูกแล้วจะทำให้บ้านการค้าขายอะไรเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้อะค่ะ
เป็นเศรษฐีได้เลยจิกเศรษฐีนะคะปลูกยากไหมคะจิกเศรษฐี
<laughs> ค่ะ จิกเศรษฐีปลูกยากไหมถ้าเมล็ดก็ถามว่ามันก็ไม่ยากนะคะพี่อยู่ที่เทคนิคอะค่ะการเพาะอะค่ะ
อยู่ที่เทคนิค จิกเศรษฐีนะคะดอกข้าวพรรษาตอนนี้จริงๆแล้วเราปลูกประมาณกี่เดือนคะถึงจะสามารถจำหน่ายได้
ที่ทางร้านปลูกก็ประมาณสัก2 อาทิตย์จะเริ่มโผล่แล้วค่ะเริ่มโผล่เริ่มเป็นต้นกล้าค่ะ
โอ้2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นข้าวพรรษาก็คือดอกข้าวพรรษาเป็นดอกไม้ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะมีพุทธคุณช่วยปกป้องรักษาคุ้มกันวิญญาณเร่ร่อนหรือแม้กระทั่ง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องราวของผู้ที่หลงป่าเนี่ยเขาบอกว่าเด็ดดอกข้าวพรรษาติดตัวไปจะช่วยให้หาทางออกได้นี่เป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะในที่สุดทุกอย่างที่เราเริ่มปลูกมาค่ะเรามีเทคนิคมีการประชาสัมพันธ์หรือเผยแพร่กับผู้ที่สนใจยังไงบ้างนะคะให้เขาได้สนใจแล้วก็เข้ามาเชื่อมโยงด้วยกัน
ส่วนใหญ่เทคนิคที่ทำนะคะจะเป็นการขายออนไลน์มากกว่าค่ะแล้วก็บอกทางเฟซแล้วก็เพจอะค่ะพี่
สื่อโซเชียลซะส่วนใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะนี่ก็คือไม้มงคลว่านมงคลต่างๆนอกจากนี้ยังมีบัวหิมะด้วยใช่ไหมคะเท่าที่ติดตามในหน้าแฟนเพจ
อ๋อมีค่ะมีค่ะ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงถึงเทคนิคการปลูกการดูแลแล้วก็การจำหน่ายค่ะ
เทคนิคการปลูกง่ายๆก็คือต้องใช้ดินร่วนนะคะผสมกับดินทรายอะค่ะเขาชอบน้ำแต่ที่ผสมดินทรายเพราะว่าน้ำได้ไหลผ่านเขาไม่ชอบน้ำขังอะค่ะพี่
ต้องเรื่องดินเป็นสำคัญเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีคุณสมบัติอะไรบ้างคะบัวหิมะ
บัวหิมะนี่อ๋อประโยชน์เขาเยอะมากเลยอะค่ะพี่เช่นแก้เบาหวานความดันไขมันในร่างกายเราอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
มีทั้งเรื่องของเบาหวานสรรพคุณเยอะมากเบาหวาน
สรรพคุณเยอะค่ะ ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ไขมันคอเลสเตอรอลนะคะลดระดับน้ำตาลโอ้มีมากมายทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะราคาเป็นยังไงบ้างของทางสวนเราค่ะ
ทางสวนก็จะจัดแบ่งเป็นชุดประมาณ30 ถึง 40เงาลูกค้าก็ไปสามารถเขาจะคล้ายๆกระชายสามารถไปตัดแบ่งหัวปลูกได้เยอะอะค่ะประมาณหนึ่งชุดก็99
โอ้ได้อีกเยอะเลย
บาทรวมส่งฟรีให้ปลายทางจ้ะ
โอ้โห คือคุณผู้ฟังสามารถที่จะเชื่อมโยงได้เลยใครที่สนใจจะไปต่อยอดทำในส่วนของลักษณะการทำการเกษตรไว้เพื่อจำหน่ายหรือใครจะปลูกไว้ในครัวเรือนก็สามารถติดต่อได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบัวหิมะไม่ว่าจะเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีอยู่รวมไปถึงว่านมงคลต่างๆด้วยณวันนี้ค่ะทำการเกษตรมา
ค่ะ ค่ะ
กี่ปีแล้วนะคะตั้งแต่ตัดสินใจเข้ามาด้านนี้
นับ ถ้านับตั้งแต่เก็บเมล็ดพันธุ์ก็ประมาณ2 ปีค่ะพี่
โอ้2 ปีถือว่าเป็นระยะเวลาของการเริ่มต้นแล้วก็ประสบความสำเร็จโดยเร็วคิดว่าอะไรบ้างที่ทำให้เราก้าวมาถึงวันนี้ได้
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะแล้วก็มุ่งมั่นขยันอดทนแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการลงมือทำอะค่ะพี่
เวลาที่ทำค่ะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้เราปลูกหลากหลายสายพันธุ์มาก
สำหรับทางร้านหนูนะคะส่วนใหญ่แล้วหนูว่าไม่ค่อยมีนะคะพี่แต่หลักๆแล้วจะมีพวกแมลงเล็กๆน้อยๆอะค่ะที่เขามากินใบก็แค่ประมาณนี้เองอะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ประสบพบเจอปัญหามากพอสมควรนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นอกเหนือจากที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะยังมีพืชชนิดไหนอีกบ้างที่อยากจะแนะนำกับคุณผู้ฟังทางบ้าน
มีผักสวนครัวก็มีค่ะตอนนี้ที่ขายอยู่พันหัวพันหอมกินดอกนี่ขายดีมากเลยค่ะพี่ที่เอามาผัดกับใส่กุ้งใส่ตับอะค่ะอันนี้ก็กินได้ทั้งดอกทั้งใบเลยค่ะ
โอ้นี่ขายดีมาก
ใช่ค่ะ
ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวช่วงไหนคะ
ฤดูเก็บเกี่ยวถ้าปลูกไปแล้วอะค่ะมันแล้วแต่สภาพพื้นที่แล้วก็อยู่ที่การดูแลของเราด้วยอะค่ะพี่ก็เต็มที่ประมาณ3 ถึง 5 เดือนนะคะพี่ค่ะ
ค่ะอ๋อตอนนี้กำลังทำรายได้ให้กับทางสวนได้อยู่นะคะนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
เรื่องของผักสวนครัว
ค่ะก็ดอกซ่อนกลิ่นค่ะพี่อันนี้
เชิญ
<laughs> ขายดีเหมือนกันค่ะ
โอ้ทำไมดอกซ่อนกลิ่นถึงได้รับความนิยมณเวลานี้คะ
ถ้าทางร้านหนูก็คิดว่าแต่ก่อนเขาจะไม่ค่อยนิยมเพราะว่าเขาถือใช่ไหมคะมันต้องไปจัดตามพิธีหน้าศพ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วแต่ตอนนี้คิดว่าด้วยคนอาจจะไม่ตรงยึดตรงโบราณอะไรเงี้ยเพราะว่าความที่มันหายากด้วยค่ะพี่แล้วก็ดอกเขาหอมมากอะค่ะสามารถไปจัดแจกันได้แล้วก็ดอกเขาก็สามารถมาทำกับข้าวกินได้ด้วย
ทำเป็นอาหารได้ด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ทางสวนขายอยู่ก็ถ้าเป็นสีชมพู5หน่อ159 บาทส่งฟรีปลายทางอันนี้เป็นดอกสีชมพูดอกซ้อนค่ะ
ดอกซ้อน
แต่ถ้าเป็นสีขาวซ้อนก็5หน่อเหมือนกันแต่ราคาจะ99 บาทส่งฟรีแล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งค่ะดอกเขาจะไม่ซ้อนก็เป็นหัวค่ะ10หัว99 บาทส่งฟรีค่ะ
โอ้ส่งฟรีทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้ามาสู่การทำการเกษตรนะคะเพียงแค่ประมาณ2 ปีเนาะก็สามารถประสบความสำเร็จในหลากหลายด้านทีเดียวตอนนี้คิดว่าจะมีการขยับขยายเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ขยายค่ะคิดขยายแน่นอนค่ะก็กะว่าจะขยายพวกผักสวนครัวเพิ่มไปอีกแล้วก็พวกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็พวกว่านมงคลนี่เนี่ยค่ะขยายค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับว่านมงคลเนี่ยค่ะช่วงแรกๆเราเอาพันธุ์มาจากที่ไหนคะ
พันธุ์นะคะจะส่วนใหญ่จะเอามาจากชาวบ้านค่ะพี่เขาไปขุดค่ะแล้วก็เอามาให้เราขายค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็ขยายพันธุ์ต่อเนื่องด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดกี่สายพันธุ์คะมีในสวนของเราที่คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถจะมาพูดคุยเชื่อมโยงกันได้
ตอนนี้ถ้ารวมทั้งหมดทุกสายพันธุ์ทุกชนิดก็ขายอยู่ประมาณ70ชนิดได้ค่ะพี่
โอ้70ชนิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถติดต่อพูดคุยกับน้องส้มได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจ พืชผักสวนครัว ว่านมงคลต่างๆรวมไปถึงบัวหิมะด้วยตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเลยนะคะสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เทปแรกของวันนี้ค่ะ ช่วงของวันนี้อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างในเรื่องราวของการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ส้มยังยึดคำว่ารักในสิ่งที่เราทำแล้วก็มุ่งมั่นขยันอดทนแล้วก็ลงมือทำอะค่ะพี่
โอ้รักในสิ่งที่ทำมุ่งมั่นขยันอดทนแล้วเราจะประสบความสำเร็จณวันนี้น้องส้มเองมีรายได้ที่มั่นคงแล้วนะคะในเรื่องราวของการเกษตรและยังคงไม่หยุดการพัฒนานะคะยังคงจะเดินหน้าต่อไปในการขยายสวนในการเพิ่มเติมพืชพันธุ์ชนิดต่างๆด้วยแม้ว่าวันนี้จะมีอยู่ถึง70สายพันธุ์แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องส้มค่ะคุณสุวิมลอำไพบุญนะคะอยู่ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะเพจที่คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะความเคลื่อนไหวรวมไปถึงการเชื่อมโยงกับน้องส้มได้ก็คือน้ำส้มฉันคือเกษตรกรนะคะช่องทางหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเบอร์0953574315ค่ะ
ค่ะย้ำกับคุณผู้ฟังทางบ้านอีกครั้งนะคะ 095-357-4315 095-357-4315 วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ช่วงเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะเน้นย้ำกับคุณผู้ฟังทางบ้านอีกครั้งค่ะในส่วนของผู้ที่สนใจจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับน้องส้มนะคะทั้งในส่วนของพืชเศรษฐกิจพืชผักผลไม้และว่านมงคลค่ะติดต่อได้ที่ 095-357-4315 095-357-4315 ค่ะหรือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะคะค้นหาคำว่าน้องส้มฉันคือเกษตรกรค่ะ หน้าแฟนเพจชื่อว่าน้องส้มฉันคือเกษตรกร นะคะคุณผู้ฟังติดต่อสอบถามได้เลยค่ะอยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
เที่ยวทั่วเมืองไทยแวะไปชัยนาทสุขจริง สาวงามอำเภอวัดสิงห์สวยพริ้งงามตาหน้ามอง ไหว้หลวงปู่สุข กรมหลวงอยู่วัดปากคลองลงเรือข้ามฝั่งลอยล่อง ปากคลองลองเจ้าพระยา ขึ้นฝั่งริมท่า แวะมาวัดธรรมมูล หลวงพ่อธรรมจักรเกื้อกูลทำบุญขอพรก่อนลา ธรรมชาติน่าชมสาวมโนรมนั้นสวยโสภา เห็นส้มโอลูกโตชื่อว่า ขาวแตงกวาเหมือนดังแก้มนาง ไหวพ่อคุณสัน ลือลันเมืองสรรคบุรี ชาติได้ใครมาย่ำยีสู้ยอมพลีชีวีอปราง กราบหลวงพ่อโต บ้านเชียนแวะเวียนผ่านทางสาวสวยสำรวยเอวบางโฉมนางอำเภอหันคา ไปเที่ยวเนินคามผ้าทอพื้นงามมากมายคนคิดประดิษฐ์ลวดลายผ้าไทยใช้ภูมิปัญญา แวะหนองมะมงโฉมยงสวยงามจับตา สุขใจที่ได้พบพาสวยจริงนะ โสภาน่า ชม